สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนจัดให้นะคะสำหรับ ลาวพัฒนานะคะ รอบที่ผ่านมานะคะ เลขเด่นของม่อนก็เข้าเนาะก็เข้า แปดเก้าเนาะแปดเก้าข้างล่างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันเนาะว่า วันนี้จะมีเลขอะไรบ้างเนาะ ลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนา เด่นงวดนี้นะคะ เด่นงวดนี้ ก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้าเนาะ มันจะให้เป็นสามกับสองนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นสองสาม สองแปด สามแปด หนึ่งสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ แปดหกนะคะ ก็ รอบนี้นะคะ ก็จะตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบเก้า โอเคค่ะสำหรับ ลาวพัฒนานะคะของค่ำคืนนี้นะคะ เพื่อนๆก็อันนี้คือแนวทางนะคะอันนี้คือแนวทาง ถ้าผิดถูกผิดถูกยังไงนะคะ มันก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามานะคะ ม่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ